สวัสดีครับ ผมนายกิติชัย จันทิพย์ครับ
ผมนายชยพร วงศ์ครับ
ผมนายกิติพงษ์ นวิไลครับ
วันนี้จะมาคำนวณความหนาเคลียร์แผ่นสีที่หนึ่งนะครับ ความหนาสีมาตรฐาน 120 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 95 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไปเอา 120 ลบ 95 ได้ 25 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 25 ได้ 5 ไมครอน ผลตรวจเคลียร์เคลียร์อยู่ระดับบางครับ
ความหนาสีมาตรฐาน 120 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 103 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไป 120 ลบ 103 ได้ 17 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 17 ได้ 13 ไมครอน ผลการตรวจสอบความหนาเคลียร์ เคลียร์อยู่ในระดับกลาง
อันนี้ยัดถามนิดนึงแผ่นสีที่เท่าไหร่ครับ แผ่นสีที่2นะโอเคครับ
คำนวณความหนาเคลียร์แผ่นที่3ความหนาสีมาตรฐาน 120 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 114 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไป นำ120 ลบ 114 เท่ากับ 6 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 6 เท่ากับ 24 ไมครอน ผลการตรวจสอบความหนาเคลียร์เคลียร์ระดับปกติครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับผมชื่อกิติวินรัตนวิเชียรครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายกิติพัฒน์ เข็มนสุขครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายกิตภาส เลิศถิ่นครับ
วันนี้จะมาคำนวณความหนาชั้นเคลียร์นะครับ เคลียร์แผ่นที่1นะครับ ความหนาสีมาตรฐาน 120 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 93 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไป 120 ลบ 93 เท่ากับ 27 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 27 เท่ากับ 3 ไมครอน เคลียร์อยู่ในระดับบางครับ
คำนวณความหนาเคลียร์แผ่นสีที่สอง ความหนาสีมาตรฐาน 120 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 102 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไป 120 ลบ 102 เท่ากับ 18 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 27 เท่ากับ 12 ไมครอน ผลการตรวจสอบความหนาเคลียร์ เคลียร์ระดับกลาง
คำนวณเคลียร์แผ่นที่3ความหนาสีมาตรฐาน 120 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 115 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไป 120 ลบ 115 เท่ากับ 5 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 0 เท่ากับ 25 ไมครอน เคลียร์ระดับ ปกติครับ
อันนี้เดี๋ยวก่อน อันนี้น่าจะเกิดการผิดพลาดจากการถ่ายเลยครับ ถ่ายภาพ จริง ๆ มันใช่ศูนย์ไหมครับน่ะ ถามคนที่กลุ่มดิ จริง ๆ แล้วตัวนี้น่าจะเป็นเลขอะไรครับ เลข5นะครับ เลข5ลองอธิบายทีที่ข้างล่างครับ เมื่อกี้เพื่อนน่าจะอธิบายผิดนะครับ ข้างล่าง
ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 5 เท่ากับ 25 ไมครอน เคลียร์ระดับปกติครับ
ใช่ไหมถูกต้องครับสมาชิกกลุ่มใช่ไหม โอเคครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมชื่อนายวัชระสุสนิทครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิตภัทรบุญเลี้ยงครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนวิทย์มาสมบูรณ์ครับ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องความหนาเคลียร์ครับ แผ่นสีที่ 1 ความหนาสีมาตรฐาน 120 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 96 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไป 120 ลบ 96 เท่ากับ 24 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 24 เท่ากับ 6 ไมครอน ผลการตรวจสอบความหนาเคลียร์ เคลียร์อยู่ในระดับกลางครับ
ความหนาเคลียร์แผ่นที่ 2 ครับ ความหนาสีมาตรฐาน 120 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 117 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไป 120 ลบ 17 เท่ากับ 3 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 3 เท่ากับ 28 ไมครอน ผลการตรวจสอบความหนาเคลียร์ เคลียร์ระดับปกติ
ใบงานที่ 2 ความหนาสีมาตรฐาน 120 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 106 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไป 120 ลบ 106 เท่ากับ 14 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 14 เท่ากับ 16 ไมครอน ผลการตรวจสอบความหนาเคลียร์ เคลียร์ระดับกลางครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธัญพัฒน์คนดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิติพงษ์เกียงกลางครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจตุพร วัฒนาครับ
วันนี้จะมาคำนวณความหนาชั้นเคลียร์
คำนวณความหนาแผ่นสีที่ 1 ความหนาสีมาตรฐาน 120 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 95 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไป 120 ลบ 95 เท่ากับ 25 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 25 ไมครอน เท่ากับ 5 ไมครอน
ผลการตรวจสอบความหนาเคลียร์ เคลียร์อยู่ในระดับบางครับ
คำนวณความหนาแผ่นสีที่สอง ความหนาสีมาตรฐาน 120 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 105 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไป 120 ลบ 105 เท่ากับ 15 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ไมครอน ผลการตรวจสอบความหนาเคลียร์ เคลียร์ระดับกลาง
เคลียร์แผ่นสีที่สาม ความหนาสีมาตรฐาน 120 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 115 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไป 120 ลบ 115 เท่ากับ 5 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 5 เท่ากับ 25 ไมครอน เคลียร์อยู่ในระดับปกติค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกัญชัยโสเสมครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิตการขวัญเทศครับ
สวัสดีครับ ผมนายจักรินทร์ เกิดจากแก้วครับ
วันนี้นะครับพวกผมจะทำการนำเสนอการวัดค่าความหนาชั้นเคลียร์นะครับ แผ่นสีที่1นะครับ ความหนาสีมาตรฐานคือ 120 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 95 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไป 120 ลบ 95 เท่ากับ 25 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 25 เท่ากับ 5 ไมครอน ผลการตรวจสอบความหนาชั้นเคลียร์ เคลียร์อยู่ในระดับบางครับ
เคลียร์แผ่นที่สองความหนาสีมาตรฐาน 110 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 105 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไป 120 ลบ 125 เท่ากับ 15 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ไมครอน ผลการตรวจสอบความหนาเคลียร์ เคลียร์ระดับกลาง
แผ่นสีที่สอง ความหนาสีมาตรฐาน 120 ไมครอน ความหนาสีที่วัดได้ 115 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่หายไป 120 ลบ 115 เท่ากับ 5 ไมครอน ความหนาเคลียร์ที่คงเหลือ 30 ลบ 5 เท่ากับ 25 ไมครอน ผลการตรวจสอบความหนาเคลียร์ เคลียร์อยู่ในระดับปกติ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
โอเคครับ เยี่ยมครับ